คั่วพริกกันจ้า ใส่พริกลงไปในกระทะนะจ๊ะ ไฟไม่ต้องแรงมากค่ะ นี่ เตาถ่าน คั่วจ้ะ คนไปเรื่อยๆ นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ มันจะดำเกินไป <coughs> เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ความแสบร้อนเริ่มมาแล้ว กลิ่น อาจมีสำลักได้นะจ๊ะ เริ่มแล้วครับ คั่วพริกเตาถ่าน เฮ้ย เฮ้ย เป็นไงล่ะ เอาละครับ เอาพัดลมเป่ามาทางนี้แล้ว มันไปทางนู้นน่ะ เอาแล้ว สำแดงฤทธิ์แล้วครับ มันสำแดงฤทธิ์แล้วครับ หนีเด้อ หนีเด้อ พริกคั่วสำแดงฤทธิ์แล้ว เราต้องสู้ เราต้องสู้กับมัน คั่วต่อไปค่ะ อย่าหยุด คั่วต่อไปค่ะ อย่าหยุดค่ะ เสร็จแล้วเราจะไปปั่นนะคะ ไม่ตำนะ ตำไม่ไหวค่ะ ปั่นเอาเลยเด้อ คั่วใหม่ๆ แบบนี้หอมนะคะ หอมแล้วก็เผ็ดมากด้วย <coughs> หอมและเผ็ด ดุดันไม่เกรงใจใคร คั่วต่อ คั่วต่อ พอแล้ว เอาลงมาคั่วข้างล่าง คั่ว เฮ้ย ความ <coughs> พูดต่อไม่ได้เลยอะ ความร้อนในกระทะมันยังมีอยู่นะคะ <coughs> พอก่อน เฮ้ย ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆ ค่ะ กระทะนี้ เดี๋ยวไปปั่นนะจ๊ะ